เคยไปติดต่อที่อำเภอ แล้วอำเภอเช็คบอกว่าไม่มีอยู่ในทะเบียนราษฎร์
อยู่ที่นครปฐมนี้ใช่ไหมครับพี่
อยู่เนี่ยอยู่ข้ามสะพานมาก็เจอเลย
อ๋อใช่ป้าจุนเขาติดคุกอยู่
พี่ก็บอกแล้วว่าพ่อพี่จะเป็นยังไงพี่ก็อยากเจอ
หลังจากที่รอคอยกันมานานเกือบ2 เดือนเลยนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่พี่นุชรอคอยพ่อจุ่นจะได้รับอิสรภาพแล้วครับ 43 ปีแห่งการรอคอยกำลังจะจบลงแล้วล่ะ วันนี้พี่นุชจะได้พบหน้าคุณพ่อครั้งแรก ต้องลุ้นว่าพ่อจุ่นจะจำลูกสาวคนนี้ได้หรือไม่ เอาใจช่วยพี่นุชพร้อมกันครับ วันนี้ทีมงานออกเดินทางกันตั้งแต่ตี 5เพื่อไปรับพี่นุชที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วตีรถไปต่อจังหวัดนครปฐมเพื่อให้ทันเวลาที่พ่อจุ่นจะได้รับการปล่อยตัวครับ สวัสดีครับโอ้โหมาไหม
ของเยอะเลย
อากาศดีโอ้โห
ของเยอะเลย
ของเยอะเลยเอาอะไรมามั่ง
มีกระเป๋าไปฝากอา
โอ้
แล้วก็เสื้อผ้าไปนอนกับพ่อ
จริงเหรอ
พ่อให้นอนหรือเปล่าไม่รู้เอาไปก่อน
เอาไปก่อนเอาเสื้อผ้าไปนอนกับพ่อด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันบนรถดีกว่าเนาะโอเค
จะไปนอนกับพ่อ
นั่งข้างหน้า
กินข้าวมาแล้วเหรอ
ยังเลย
ไม่หิวเหรอ
กินอะไรไม่ได้
เฮ้ยกองทัพเดี๋ยวไม่มีแรงนะ
เรากินตื่นเต้น
เป็นไงบ้างอ่ะ
เมื่อคืนนอนประมาณตี 2ได้
จริงเหรอ
เพราะว่าไม่สบายไงนอนทั้งวันแล้วมันก็บวกกับความตื่นเต้นด้วยท้ายยิ่งนอนไม่หลับรอเดือนกว่าเนี่ยทรมานกว่า43ปี
อ๋อ บอกกัน จริงเหรอ
เพราะว่า43ปีที่รอมันก็รอลงเหมือนอย่างน้องเต้ยบอกลมๆแรงๆเราฝันไปว่าเราจะได้เจอพ่อนะแต่อันเนี้ยพอเรารู้ว่าเราจะได้เจอแล้วเนี่ย
เออเออเออ
อีกเนี่ยวันที่น้องเต้ยบอก26นะพี่นุช
ครับ
มันเป็น26ที่เหมือนเป็น26ปีหน้ามันนานมาก มัน บอกเลยว่านอนไม่หลับ
จริงเหรอ
ทุกวันนอนไม่หลับเลยนอนไม่หลับคิดตลอด
คิด คิดยังไงคิดอะไร
อยากให้มันถึง26อยากให้ถึง26อะไรเงี้ยก็คือเนาะคิดก็น้ำตานอนน้ำตาไหล
อ๋อ อ๋อ
คือคิดว่า พ่อจะอยากเจอเราหรือเปล่า
เออเออ
หรืออยากจะรู้จากปากพ่อเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ
แล้ว 43 ปีมานี้ พ่อจำนุชลีได้ไหม
อืม ความคิดถึงอยากพบหน้าอยากรู้ว่าพ่อจะจำเธอได้ไหมคำถามมากมายที่อยู่ในหัวของพี่นุชตอนนี้ทีมงานเลยแวะให้พี่นุชได้พักใจตรงนี้ก่อน
เชิญพี่นุชลงก่อน
พี่นุชพักใจตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวหนูเข้าไป sound check ก่อน
แล้วเดี๋ยวเรา ไป
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมจริงๆถ้าพี่มองไปข้างหน้าพี่อ่ะคือเรือนจำแล้วอ่ะ
ตื่นเต้น ดูขนพี่ลุก
คือเรือนจำ
ขนลุก
เดี๋ยว
ไม่ได้หนาวนะจะตื่นเต้นมาก
เดี๋ยวเข้าไป sound check คุณพ่อจุนนะฮะพ่อนเรศศรีเจริญที่เรือนจำกลางนครปฐมใหม่ก่อนนะครับ เตรียมใจก่อนเอาพี่นุชมาไว้ที่ร้านกาแฟตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ตามไปทีหลังนะครับเราเข้าไปจัดการไป sound check อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะมา
บ๊ายบายน้องเต้ยเชียร์เชียร์ เชียร์ด้วยนะจ๊ะ
ฮัลโหลแม่ เจี๊ยบนะ จ้าทำอะไรอยู่แม่ อ๋อกินข้าวสายจังเลย หนูจะได้เจอพ่อแล้วนะแม่ หนูคิดถึงพ่อไม่ได้เจอ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหนูจะพาพ่อไปหาแม่นะ พ่อเขาคงอยากเจอ
แม่ที่พี่นุชเรียกก็คือยายที่เลี้ยงดูเธอมาทั้งชีวิต เชื่อว่าน้ำตาที่ไหลอยู่ตอนนี้คงเต็มไปด้วยความรักความหวังที่มันอัดอั้นอยู่ภายในใจนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไป
ขณะที่พี่นุชรออยู่ทางโน้นเต้ยที่กำลังจะไปตามเรื่องพ่อจุนแต่ระหว่างนั้นเองเราก็ได้รับข่าวที่ทำให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนจากเดิม เจ้าหน้าที่เรือนจำโทรมาบอกว่าจริงๆอ่ะพ่อนเรศพ้นโทษวันนี้จริงแต่ว่า
เคลียร์
ยัง
ระบบไม่เสร็จใช่ไหม
เคลียร์ระบบไม่เสร็จยังจะต้องขังอีก1วันยังปล่อยตัวออกมาไม่ได้อะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวไปคุยก่อนก็แล้วกันแต่ว่า
แต่ถ้ายื่น500จะได้เหรอ
ได้แต่ว่าต้องรอหมายศาลอยู่ดีครับพี่ต้องรอเย็น
มันจะรออีก 5 นาทีหรือจะรออีก10 ชั่วโมง อย่างน้อยก็ปลายทางมันคือเจอนะ
โอเค รอก่อน หลังจากทีมงานได้คุยกับทางเรือนจำแล้วก็สรุปว่าพ่อจุ่นจะได้รับการปล่อยตัวภายในวันนี้ช่วงเย็นๆนั่นก็หมายความว่า ต้องรออีกหลายชั่วโมงเลยครับแล้วเต้ยจะบอกพี่นุชยังไงดีล่ะทีนี้
ซ้อมบทเหรอไอ้เต้ย
กำหนดปล่อยให้ซ้อมบทอยู่ไม่รู้จะบอกพี่นุชยังไง เหมือนในหนังเลยอ่ะ
ไม่เห็นมีพ่อพี่เลย
นั่นน่ะสิ
พ่อแอบหลังเสาเปล่า
ต้องไปคุยกับน้องเต้ยดูนะอ่ะ
น้องเต้ยเกาหัวน่ะ
ทำไมน้องเต้ยเกาหัวพี่นุชถาม บอกพี่ไม่เห็นพ่อพี่เลยพ่อพี่แอบอยู่หลังเสาหรือเปล่า
นายถามความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เหมือนเดินเข้ากองฉลากไปขึ้นรางวัลที่หนึ่ง
เนี่ยจับหัวใจหนู
โอ้โหน้องเต้ยหัวใจเต้นแรงกว่าพี่ น่ะแต่พ่อพี่ล่ะ
บอกอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันว่ามันผิดแผนนิดหน่อย
ค่ะเพราะ
วันนี้ผิดแผนนิดหน่อยอันนี้ไม่ได้โกหกเลยจริงๆอันนี้
น้องเต้ยอย่าอำไม่เอา
ไม่ได้อำ
จริงจริง
ใช่มัน
ได้ออกวันนี้แน่ๆแต่เดี๋ยวเรามาได้ทำหน้าที่ลูกเลยวันนี้ เอ๊ะอยากรู้จัง
ครับ
ญาติอ่ะอาอยู่ไหน
อยู่เขาบอกว่ารออยู่ด้าน
ข้างหน้าใช่ไหม
ญาติไหม
โอเค
เราจะได้ไปทำเรื่อง เสียค่าปรับให้พ่อก่อนแล้วก็บ่าย 3กลับมาที่นี่หมายจะเริ่มหมายที่จะขอส่ง พ้นโทษแล้วค่ะปล่อยตัวน่ะจะเริ่มทำตอนบ่าย 3เราจะกลับมาที่นี่กันอีกรอบหนึ่งแล้วก็คิดว่าประมาณ5 โมงถึง6 โมงเดี๋ยว ไปดูซิว่ามีญาติไปแจ้งให้ญาติทราบก่อนญาติจะรองงงไป
นู่นนะกรอกป่ะยกมือหน่อย
ระหว่างรอพ่อจุนเต้ยก็พาพี่นุชไปพบญาติที่มารอต้อนรับและให้กำลังใจพี่นุชและพ่อจุนครับ เป็นไงเป็นไง เฮ้ย สวัสดีจ้า
ใจรู้แล้วอยู่ด้วยกัน
ถามว่าวัน ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง พ่อได้ ออกแน่ น้องพ่อ
วันนี้ไม่ใช่แค่ความพลัดพรากของพ่อลูกที่จบลงแต่ยังเป็นวันที่พี่นุชได้เจอกับญาติที่พลัดพรากกันมาทั้งชีวิตด้วยเช่นกัน
ขอบคุณทุกคนมากที่มารับ ขอบคุณทุกคนที่ไม่ลืมหลานคนนี้นะคะ
หลังจากญาติพี่น้องได้คุยกันจนอิ่มเอมหัวใจ เราก็นั่งรอพ่อจุนอย่างใจจดใจจ่อจนกระทั่งประมาณ1 ทุ่ม เวลาที่พี่นุชรอคอยมาทั้งชีวิตก็มาถึงครับ
ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้ว
ใช่
เป็นยังไงบ้าง ถามความรู้สึกหน่อยตอนนี้ใกล้ละ หนูคิดว่าไม่อีกกี่ นาทีข้างหน้านี่แหละ
กลับมาตื่นเต้นอีกแล้ว
กลับมาตื่นเต้นอีกแล้ว
อาการเดิมมาอีกแล้ว
จริงเหรอ
อาการเดิมมาอีกแล้ว
ใจเต้นรัวเลยใช่ไหมฮะ
ใจเต้นรัว ไหนเต้นยัง
เต้นแล้ว <laughs> มายัง มานิดหน่อยไม่เหมือนตอนตะกี้นะ
ใช่
อันนี้ไม่ได้หลอกแล้ว อันนี้ไม่ได้หลอกแล้วอันนี้เป็นความจริงแล้วนะครับ
ไม่หลอกนะ
แต่ว่าเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เขามาติดต่ออีกครั้ง มาบอกมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าจะปล่อยเวลาไหนแน่
อายะอายะอายะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
มาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ดูอะไร
แล้วโอ้ยมือเย็นจังเต้ยอ่ะ
มาแล้ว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 
ยิ่งใกล้ความจริงก็ยิ่งบีบหัวใจ ตอนนี้ถึงเวลาพาพี่นุชกลับคืนสู่อ้อมกอดของพ่อจุนแล้วครับ
เราจะไปพร้อมกันเลยไหม อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้จะเป็นจริงๆแล้วนะครับ ล่าสุดนักกอกช็อกไปแล้วพูดไม่ออกนะครับ โอ้โห ตื่นเต้นอะ
อย่าเพิ่ง
ตื่นเต้นมากเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงโอเคทำใจแป๊บนึง
เป็นยังไงบ้าง ใกล้แล้วใกล้แล้ว เห็นหรือยัง เห็นใกล้ๆ
ไม่เป็นลมเป็นแรงนะไม่นะ
ไม่เป็นลมไม่เป็นลม
หัวใจปกตินะ หัวใจปกติอยู่นะ
เอาละนาทีที่สำคัญ มาถึงแล้วล่ะ พ่อนเรศ 47 นะครับ พ่อ
พ่อไม่ทิ้งลูก พ่อรักลูกมากที่สุด มันจะเป็นนะลูก เป็นนะลูก พ่อไม่ทิ้งลูก พ่อเป็นห่วงลูกมากทุกคนนะลูก ลูกไม่ต้องร้องลูก ลูกไม่ต้องร้องลูก
ไกลสุดขอบฟ้า
พ่อไม่ลืมลูก
ตามหาห
พ่อคิดถึงหนูตลอดเวลาลูกพ่อไม่เคยลืมหนูลูก
ัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น
พ่อไม่เคยลืมหนูเลยในชีวิตพ่อจะไม่ลืม
ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา
พ่อเหมือนกันลูกพ่อคิดถึงหนูเหมือนกันลูกพ่อไปหาน้องก็ไม่เจอหนูลูก
ฟ้ากว้างบังตาอย่าแกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบ
พ่อรักหนูที่สุดเลยลูกรักหนูสองคนที่สุดเลยลูก
เจอ เหนื่อยกายตามหาลมเพล
หนูเป็นคนพ่อลูกพ่อคนแรกของพ่อีเลยลูก
ยหลับไหล
พ่อรักหนูที่สุดลูกบอกคนพ่อลูกพ่อรักที่สุดลูก
แต่ใจ ข้างใน ไม่เคยหลับลง
กอดนี้ที่รอคอยมาทั้งชีวิต
นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน
วันนี้พี่นุชได้ทั้งกราบ
รำพึงรำพัน
และกอดพ่อตามความตั้งใจแล้วนะ
สักวันคง ได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้
พ่อสบายดีไหม
เกณฑ์
พ่อสบายดี พ่ออยู่ที่พ่ออยู่สบายดีลูก
พ่อลำบากมากไหมพ่ออยู่ข้างในอ่ะ
ไม่ลำบากครับพ่ออยู่ง่ายที่พ่อสบายดี พ่อสบายพ่อไม่ลำบากหรอกครับพ่ออยู่สบาย พ่อต้นไม้ใกล้ฝั่งแล้วลูก พ่อไม่หวังลำบังลูกไว้แล้วลูกไปต้นไม้ใกล้ฝั่งเห็นลูกพ่อมีความสุขพ่อดีใจแล้วลูก ชีวิตพ่อก็ริบหรี่ลงเต็มทีแล้วลูกเห็นหน้าลูกเนี่ยพ่อมีบุญวาสนานะลูก พ่อปีนี้63แล้วลูกขาพ่อไปอยู่กับลูก5 ขวบไม่ได้ทิ้งลูกทิ้งลูกหรอก
หนูคิดว่าพ่อลืมลูกแล้ว
ไม่ลืมพ่อไม่ลืมพ่อไปนอนอยู่ที่ศาลาตรงไทยพ่อยังเขียนเอาไว้สลักไว้ลูกตอนที่พ่อทำมา
ยายชีบอกหนูว่าพ่อเป็นคนเขียนไว้
พ่อเองลูก
หนูไปนอนที่นั่นตัดบ่อยมากว่าหนูคิดถึงพ่อหนูไปนอนดูที่พ่อเขียนไว้
พ่อ
หนูมีเงินมาให้พ่อก้อนหนึ่ง
ไม่เอาหนูลำบากหรือเปล่าลูกไม่เอา
ไม่หนูไม่ลำบากเงินนี้หนู มีโชคมีลาภเพราะหนูขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาว่าหนูขอให้หนูได้มีเงินให้พ่อไว้เป็นทุนตั้งตัวหลังจากออกจากเรือนจำแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ให้หนูมาเพราะฉะนั้นเงินนี้ไม่ได้เดือดร้อนค่าแรงหนูแต่เป็นเงินที่เหมือน มันเป็นบุญที่หนูอยากจะเจอกับพ่อหนูอยากจะไม่อยากให้พ่อลำบากออกจากคุกไปแล้วพ่อต้องไปกู้ไปยืมเขาหนูคิดมาตลอดหนูไม่อยากให้พ่อออกจากคุกแล้วเป็นหนี้ พ่อเก็บเงินนี้ไว้นะ มันไม่ได้มากมายอะไรแต่หนูคิดว่าพ่อ จะเอาไปตั้งตัวได้หลังจากออกจากคุกอย่างน้อยก็เป็นทุนให้พ่อต่อทุนได้
ขอให้ลูกร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีลูกสู้งานนะลูกนะพ่อไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรแย่มีพ่อจนนะลูก
พ่อคือสมบัติชิ้นใหญ่ของหนู
ฉันมาดันดนค้นหา แม้
พ่ออย่าทิ้งหนูอีกนะ
ขอบฟ้า
ไม่ทิ้งนะพ่อไม่ทิ้งนะลูก
มันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์
พ่อรักหนูนะลูก
แห่งรักนี้
เป็นวันที่หัวใจพองโตมากเป็นวันที่เรารอคอยมาตลอดวันนี้คือเป็นวันที่สมหวังค่ะ
ปิดภารกิจ 43 ปีแห่งการรอคอยวันนี้ปาฏิหาริย์แห่งรักได้เกิดขึ้นแล้วพี่นุชมีพ่อตัวจริงให้กอดและไม่ต้องฝันลมๆแล้งๆอีกต่อไปแล้วยินดีกับพี่นุชและพ่อจุนด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับหากคุณเป็นอีกคนที่อยากจะตามหาคนที่พลัดพรากจากกันติดต่อรายการตามช่องทางที่ปรากฏทางหน้าจอตอนนี้นะครับ อีเต้ยอีจันขอเป็นคนนั้นที่จะสร้างโมเมนต์ปาฏิหาริย์แห่งรักให้กับคุณ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่วันเสาร์หน้าบ่าย 2 โมงตรงทางหน้าจอช่อง 9 กด 30 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า